สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ข้อมูลนิดหน่อยนะพอดีไปเจอใน Twitter ของ nexo นะซึ่ง nexo เนี่ยก็เป็น Centralized Finance หรือว่า CeFi นะครับเป็นแพลตฟอร์ม CeFi อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอา coin ต่างๆเนี่ยไปฝาก เอาดอกเบี้ย หรือว่าสามารถที่จะกู้ยืมเงินใน แพลตฟอร์มนี้ได้นะครับ ซึ่งพอดีเห็น Twitter เขาเพิ่งจะเปิดรับ ฝากตัว Cardano นะหรือ ADA นะครับ ซึ่ง ในเนี้ยเขาแจ้งมาว่าให้ดอกเบี้ยประมาณ ให้ดอกเบี้ย 8% นะต่อปีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Cardano ไอตัว nexo เนี่ยผมเองก็ใช้อยู่นะฮะ ก็ผมมีใช้อยู่ 2 ตัวหลักๆก็คือเป็น Celsius แล้วก็ nexo เนี่ยแหละฮะที่ใช้อยู่ ซึ่งแพลตฟอร์มที่เป็น CeFi เนี่ยมันจริงๆแล้วก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะก็คือ ข้อดีเนี่ยคือผมมองว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเขามี customer service นะเราสามารถที่จะ เมลไปถามได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า DeFi นะหรือว่า Decentralized Finance นะครับ ไอตัวนั้นเนี่ย จะถูกกำหนดด้วยโค้ดทุกอย่างนะฮะคือจะไม่มี customer service เงิน เราทำอะไรผิดพลาดหรือว่า coin หายเนี่ยคือหายเลยนะก็คือไม่มี customer service นะแต่ว่ามันเป็นระบบแบบ trustless ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเชื่อใครนะไม่ต้องกลัวว่าจะมีการ ปิดเว็บหนี แต่ผมก็เห็นมีข่าวนะที่ DeFi บางตัวเนี่ยที่ให้ดอกเบี้ยเยอะๆที่เพิ่งตั้งใหม่ก็เคยมีเชิด coin หนีเหมือนกันนะครับ แต่ว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยก็คือไอตัว DeFi เนี่ยจะใช้โค้ดนะเป็นตัว run ทั้งหมดจะไม่มีคน run นะแต่ว่า ตัวที่เป็น CeFi หรือว่า Centralized Finance เนี่ย อันเนี้ยจะใช้ จะมีคนกำกับดูแลอยู่ด้วยนะผสมกับตัวโค้ดอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเคยพูดถึง ตัว CeFi เนี่ยไว้ในคลิปนี้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใคร สนใจนะอยากจะไปฟังเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้ จริงๆเจ้าใหญ่ๆในโลกเนี่ย ที่เป็น CeFi เนี่ยก็จะมี nexo นะ Celsius และก็ BlockFi นะครับ ส่วน DeFi นะ Decentralized Finance เจ้าใหญ่ๆ ก็จะเป็นพวกอย่าง Aave Compound นะ อันนี้ก็จะเป็นแอปตัว nexo นะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว Celsius เป็นตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ลอง ใครอยากจะลองฝากเนี่ยผมแนะนำให้ลองฝากน้อยๆไปก่อนนะอย่าเพิ่งฝากไปเยอะนะครับให้เรา มั่นใจว่าเราทำเป็นก่อนนะครับ แต่เท่าจริงๆตัวเนี่ยเท่าที่ผมดูในแอปเขาเนี่ย เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ให้เราฝากเข้าไปนะเหมือนว่าเราต้องไปซื้อไอ้ตัว ADA ในแพลตฟอร์ม nexo เลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องส่งอย่างตัว stablecoin นะ USDT หรือว่า USDC เนี่ยส่งเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อ ADA ในแพลตฟอร์มของ nexo นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าตอนนี้ไอ้ตัว USDC หรือว่า USDT ที่เราจะส่งไปเนี่ย มันเสียค่า fee ค่อนข้างแพงนะครับเพราะฉะนั้น ปกติที่ผมทำก็คือว่าผมจะซื้อตัว Stellar เนี่ยนะครับ XLM เนี่ย แล้วค่อยส่งเข้าไปในแพลตฟอร์มพวกนี้เพราะค่าส่งมันถูกนะครับ แล้ว ค่อยไปแปลงไปเป็น ADA หรือว่าแปลงจาก Stellar ไปเป็น Stablecoin นะครับแล้วค่อยไปซื้อ ADA อีกที นะครับ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะแชร์วันนี้ ก็ ถ้าใครสนใจนะก็ลองศึกษาดูนะครับถ้าจะลองฝากก็ลองส่งไปน้อยๆก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า ส่งไปครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างนานนะกว่าที่คอยจะไปถึง นะครับ ถ้าเกิดมันรับส่งนะแต่ว่า ADA อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันไม่รับส่งก็คือเราต้องเข้าไปซื้อในนั้นเลยเราต้องส่งคอยอื่นเข้าไปนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเคยทำก็คือว่าการส่งคอยเข้าไปใน nexo เนี่ย ผมเคยส่ง Bitcoin เข้าไปนะแล้วก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงเหมือนกันนะกว่าที่จะเข้าไปที่ nexo เนี่ยตอนแรกก็ตกใจนึกว่าคอยหายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ส่งไปน้อยๆก่อนนะถ้าอยากจะลองนะ ซึ่งอย่าง ADA ของผมเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝากที่ nexo นะครับก็เพิ่งเพราะว่าเพิ่งเห็นเขาประกาศมาเหมือนกันเดี๋ยวจะลอง เอาไปฝากดูเหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมส่วนใหญ่ผมก็กระจายกันอยู่นะมีอยู่ทั้งใน Binance Bitkub Yoroi นะก็กระจายกันไว้อยู่นะ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้ ก็ยังไงก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจริงๆพวกนี้เองเนี่ยมันจะบอกว่าไม่เสี่ยงเลยก็ไม่น่าใช่นะก็ มีความเสี่ยงอยู่นะครับถึงจะเป็นบริษัทใหญ่ เราก็ต้องกระจายความเสี่ยงออกไปนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผม ไม่สเต็กไว้ในที่ใดที่หนึ่งนะผมก็กระจายกันหลายๆที่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ